ชัยภูมิ ชาวบ้านแห่ขอโชคลาภต้นกล้วยแปลกประหลาด ออกลูกเต็มเครือครบสมบูรณ์ แต่ใบและลำต้นดูเสมือนแห้งตาย เพื่อนบ้านทราบข่าวนำธูปเทียนผ้าสามสีไปผูก ขอโชคลาภปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดังหวัง ในคลิปได้เลข ห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านสวนของนายสุพจน์ ประภาวงษ์ บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบห้า บ้านหนองอุดม ตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ ข้าราชการบำนาญอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียน ชุมชน บัวบานสามัคคีได้บอกว่าหลังเกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยปรึกษาครอบครัวไปทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในเนื้อที่ ห้า ไร่ โดยแบ่งเป็น สาม โซน หนึ่ง ขุดบ่อเลี้ยงปลา หนึ่ง ไร่ สอง ทำที่อาศัย สาม ทำเศรษฐกิจพอเพียงโดยปลูกพืชเช่น มะม่วง มะพร้าว มะละกอ พริก ลิ้นจี่ ไผ่กิมซุง และกล้วย ได้ปลูกมาหลายสายพันธุ์ มีกล้วยน้ำว้า กล้วยเทพนม กล้วยหอมทอง กล้วยเล็บมือนาง กล้วยหักมุก ใจคิดว่านำมาปลูกเพื่อบริโภค เหลือก็ขาย ปีที่ผ่านมาทำรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท และที่เป็นไฮไลท์ขณะเดียวกันวันนี้ทางเพื่อนๆและญาติจากต่างจังหวัดได้มาเยี่ยม ในช่วงปีใหม่มาเห็นต้นกล้วยสองต้นที่แปลกประหลาด มีลำต้นแห้งเหี่ยวเสมือนยืนต้นตาย แต่ที่แปลกผลเครือกล้วยยังสมบูรณ์พร้อมเก็บเกี่ยวได้ตามปกติเหมือนต้นอื่นๆ และเมื่อญาติๆเพื่อนๆทราบข่าวได้นำธูปเทียนและผ้าสามสีไปผูกมัดและกราบไหว้ขอพรโชคลาภในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วย ส่วนเลขที่เห็นมีเลข ห้า แปด คำหอมชุมชน ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน